ทำรองเท้าแตะงานชุดง่ายมากๆ สวัสดีครับ ผมช่างกบชวนทำรองเท้าแตะ คลิปนี้เราจะมาทำรองเท้าแตะ ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำหรับงานชุด เป็นจีเต้โฟมนะครับ แบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราแกะกระสอบ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาแยกซ้ายขวาของจีเต้นะครับ ตัวนี้ ก็ลักษณะของแผ่นโฟมที่มาปั๊มจีเต้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโฟมแผ่นเรียบ แบบนี้ ทั้งสองด้านเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทางร้านก็จะปั๊มเป็นจีเต้โฟมให้เราแบบนี้มานะครับ ก็จะปั๊มตามไซส์ตามเบอร์ที่กำหนดให้ทางร้านปั๊มมานะครับ แบบนี้ ก็จะเป็นมัดแบบนี้ก็จะเป็น 10 คู่นะครับ เป็นมัดละ 10 คู่ เราก็จะเขียนเบอร์ให้นะครับ เขียนเบอร์ให้ ทุกมัดนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ครับสำหรับอุปกรณ์ในการเขียนเบอร์ของเรานะครับ ก็จะเป็นชอล์กนะครับ ตัวนี้นะครับ ไปแยกซ้ายขวาด้วยกันเลยครับ ครับก็ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ดึงหนังยางตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 38 นะครับ ก็เราก็จะนับแบบนี้เลยนะครับ 1 คู่ 2 คู่ 3 คู่ 4 คู่ 5 คู่นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ 5 คู่เหมือนกันนะครับ แบบนี้ ก็พลิก มาให้เป็นคู่แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็ให้เพื่อนๆดูตำหนินะครับ นี่ถ้าเป็นตำหนิรอยหนังยางแบบนี้นะครับ เราจะไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่จะพลิกไปแบบนี้นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ รอยหนังยางเราก็จะพลิกแบบนี้ แล้วก็ คัดแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ทุกชิ้นเลยนะครับ ทุกข้างเลยนะครับ แบบนี้ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ถ้าไม่เจอตำหนิก็ได้แล้วนะครับหนึ่งข้าง แล้วก็แบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่ถ้าเป็นตำหนิแบบนี้นะครับ นะครับ จะมีตำหนิแบบนี้ เราก็สลับกันกับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้ เอาตัวนี้ เอาฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ แบบนี้เราก็จะได้เป็นคู่นะครับ เบอร์ 38 แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ ใช้ชอล์กนะครับ เขียน เบอร์นะครับ โดยที่พลิกกลับด้านนะครับ แบบนี้นะครับ ชอล์กเราจะเขียนฝั่งที่เป็นตำหนินะครับ แบบนี้ 38 ใช่ไหมครับ แล้วก็ เอาเฉพาะตัวหลังก็ได้นะครับ เลข 8 นะครับ แบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็พลิกด้านมาฝั่งนี้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์37นะครับ เหมือนเดิมนะครับ1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่แบบนี้นะครับ ก็จะเหลือ1 2 3 4 5คู่แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตำหนิ หนังยางนะครับรอยหนังยางแล้วก็กลับด้านนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาดูอีกรอบนึงนะครับแบบนี้ แบบนี้ก็จะเป็นตำหนินะครับ ตำหนิแบบนี้ แล้วก็สลับกันกับฝั่งนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะตำหนินะครับแล้วก็สลับกันเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆขยับสลับกัน เราก็จะมาคัดแบบนี้นะครับตำหนิ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็แบบนี้นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรอยตำหนิแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็สลับกันกับฝั่งนี้เหมือนเดิม แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับเขียนเบอร์นี้37นะครับ เขียนเฉพาะตัวหลังก็7นะครับ เหมือนกันนะครับ7แบบนี้นะครับ นี่เราก็ทำทุกไซส์เลยนะครับทุกเบอร์เลยนะครับแบบนี้ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากการแกะกระสอบนะครับ ก็จะเป็น การแยกซ้ายขวาของจีเต้โฟมนะครับแบบนี้นะครับ ครับก็แต่ละขั้นตอนของการแกะกระสอบนะครับก็ช่างกบก็จะแยกเป็น playlist ไว้ให้นะครับแยกเป็นหมวดหมู่ไว้ให้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ทำตามได้ง่ายขึ้นนะครับครับง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับสำหรับงานชุด ถ้าหากเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามช่างกบมาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับแล้วถ้าหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอาชีพหรือเป็นอาชีพเสริมงานทำที่บ้านได้นะครับ การทำรองเท้าแตะของเราก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างกบได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างกบสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ